และเสียงที่คุณได้ยินมาจากเจ้า Mini Hatch John Cooper Works ปี 2019 คันนี้นั่นเองครับ สวัสดีครับปื้มจาก HPC Garage นะครับ วันนี้ปื้มอยู่กับ Mini John Cooper Works นะครับ เป็นตัว 3 ประตู ปี 2019 คันนี้เนี่ยไม่ใช่ Cooper S ที่เห็นกันตามท้องถนนทั่วไป ก็คือเป็นตัว John Cooper Works แท้นั่นเองนะครับ หรือที่เรียกสั้นๆกันว่าตัว JCW นั่นเอง และเจ้ามินิคันนี้ก็ยังมาพร้อมกับเครื่อง 2,000 เบนซิน เทอร์โบนะครับ ที่ให้พละกำลังมาถึง 231 แรงม้า และด้วย body ที่เล็กกระจิ๋วหลิว แต่แรงม้า 200 กว่านั้นทำให้เจ้ามินิคันนี้เป็นรถที่แรงมากๆ สามารถทำอัตราเร่ง0ถึง100 ได้ภายในเวลาเพียง 5 วินิดๆเท่านั้นเอง และสีของเจ้าคันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นสีพิเศษสุดๆ เนื่องจาก John Cooper Works เป็นผู้ออกแบบตกแต่งรถคันนี้ทั้งคันนะครับ บอกเลยว่ารถคันนี้ดูสปอร์ตและผู้ดีสุดๆ ไปในทางเดียวกันด้วย และคันนี้ก็ยังให้หลังคาเซรามิกซันรูฟนะครับ เป็น panoramic sunroof เลยนะครับ ไฟหน้าของคันนี้นะครับ เป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED นะครับ และยังได้ Daytime Running Light ที่เป็น LED รอบวงมาอีกด้วย ส่วนล้อของเจ้าคันนี้นะครับ เป็นล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วรัดมาด้วยยางมิชลิน Pilot Sport 4S นะครับ ปี 2022 บอกเลยว่าใช้งานน้อยมากๆจริงๆ สภาพดอกยางคือสวยมาก ๆ เลยและเบรกของเจ้าคันนี้นะครับ ก็เป็นเบรกของ John Cooper Works 4 pot หน้า 4 หลัง 4 นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในและออปชั่นกันเลย รถคันนี้นะครับเป็นเบาะหนังสลับผ้า Alcantara มีทั้งหมด 4 ที่นั่ง สีดำตัดกับสีแดง และที่หัวหมอนยังฝังสัญลักษณ์ John Cooper Works ไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับภายในนะครับคอนโซลหน้าเป็นสีดำหุ้มด้วยหนังแท้ ถัดลงมานะครับเป็นจอ LED นะครับขนาด 8 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อทุกรูปแบบเลย และยังสามารถบอกสถานะต่างๆของตัวรถได้ผ่านหน้าจอนี้ และถัดลงมานะครับเป็นแอร์แบบออโต้ดิจิตอลสามารถแยกซ้ายขวาได้ด้วย และคันนี้ได้ระบบ push start นะครับ ให้มาตรงนี้เลยบอกเลยว่าเท่สุดๆ และยังมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ที่ให้มาถึง 3 โหมดก็คือ Sport Mid และก็ Green นะครับ และข้างๆกันนี้เป็นปุ่ม Traction Control ระบบควบคุมความเสถียรของรถนะครับ ที่วางแก้วนะครับมีมาให้ 2 ตำแหน่งและก็ข้างในนี้ยังมี USB มาให้เสียบชาร์จ หรือว่า เปิดเพลงกันได้อีก 2 ตำแหน่ง และเกียร์คันนี้นะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบ 9 สปีดที่บอกเลยว่าขับสนุกมากๆพวงมาลัยคันนี้นะครับเป็น multifunction เต็มระบบแล้ว และด้านหลังยังมี paddle shift มาให้เล่นเกียร์กันได้ด้วย ส่วนหน้าปัดเรือนไมล์คันนี้นะครับเป็นแบบอนาล็อกที่ยังคงความคลาสสิกของ Mini Cooper อยู่นะครับ และนี่เลยไฮไลท์ของเจ้าคันนี้นะครับคือเลขไมล์ที่น้อยๆเพียง 41,000 กิโลเท่านั้น และสำหรับราคาของเจ้า John Cooper Works คันนี้นะครับ บอกเลยว่าจากป้ายแดง 3 ล้านกว่าบาท รถปี 2019 เลขไมล์เพียง 41,000 ทางผมขอเสนอราคาอยู่เพียง 1,999,000 บาท และผมยังซื้อ MSI สำหรับการ service รถ 3 ปี 40,000 กิโลให้ไปด้วยเลย บอกเลยว่าใช้ต่อได้อีกยาวๆ หายห่วงแน่นอน เป็นไงครับ คุ้มไหมครับกับรถที่สมรรถนะดีมากๆๆๆๆแรงมากๆๆๆๆเลขไมล์น้อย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 สนใจเข้ามาดูรถได้ที่ HPC Garage ของเราได้เลย อยู่เกษตรนวมินทร์ตัดรัชดารามอินทราอยู่ติดกับโรงพยาบาลนวเวชนะครับผมสำหรับวันนี้เพิ่มขอลาไปก่อนนะครับ ทุกความเชื่อมั่นเริ่มต้นที่ HPC สวัสดีครับ